โอ้เซอร์ไพรส์มาก อยู่ๆก็มานั่งแบบว่าเป็นบ้านตัวเองไปเลย <laughs> ครับผม
ก็วันนี้ทราบว่าพอดีวันนี้มี food support ก็เลยมาหาน้องหน่อย
อ๋อ อ๋อก็คือก็คือตั้งใจจะมากินใช่ไหม
ล้อเล่นไม่ใช่ ไม่ใช่ ตั้งใจจะมาหาอยู่แล้วแม้ว่าจะแบบ
อ่า
อยู่แถวนี้ก็ต้องมาเลยนะคะน้องฟอสน้องบุ๊ก
ครับผม ถึงจะมาไกลแค่ไหนแต่ Live House เราไม่เคยพลาดนะครับ
ใช่อุ้ยวันนี้เดี๋ยวนี้พูดจาแบบฉะฉานขึ้นนะคะ
อ๋อครับผมพอดีว่าผมเป็นบทเพลงครับ
อ๋อ
ครับผม
<laughs> เป็นไงคะเรื่องนี้ชื่อเต็มๆว่า
ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับ หรือว่า Melody of Secret หรือ
เออ
Secret of Melody ไม่รู้ Melody of Secret
เป็นไงบ้างถ่ายไปแล้วสามคิวน้องบุ๊กค่ะ
ก็สนุกดีครับ มันจะมีความแบบว่าลึกลับน่าค้นหา มีความสืบสวนสอบสวน
อืม
แต่ว่าก็จะมีความแบบโรแมนติกด้วย
อ่า
บอกเลยว่าโรแมนติกฉ่ำมากครับ
อยู่กองกับพี่เติ้ลตะวันร่วมกับสายแบบดราม่าเลยนะ
ครับผม ครั้งแรก ใช่ครับ
เออพี่เขากับน้องสาวหายนะมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ The Jungle อย่างนี้พลูโตอย่างนี้
เออ ใช่
ถือว่าเป็นครั้งแรกของบุ๊กแล้วกันที่แบบดราม่าแบบเพิ่ม step ขึ้นมาอีก
อ่าฮะ
ใช่ก็ก็สนุกดีครับพี่เติ้ลแต่จริงตัวจริงพี่เติ้ลใจดีนะครับ
ใช่
ใช่ใช่
กับข้าวกองนี้เขาก็อร่อยด้วย
อร่อย อันนี้อร่อยจริงครับ
เออ
อร่อยทุกมื้อด้วย
ใช่ก็น้ำตาลนะมามาเพื่อหอบกับข้าวกลับบ้านตลอดอะกับไซซีอะสองคน
แล้วพี่เอฟไปด้วยไหม
ก็ด้วยกันด้วยแหละ
ด้วยกัน
<laughs> วันนี้ปกติแล้วสามคิวแรกก็จะเป็นน้องฟอสกับน้องบุ๊กใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ก็มีฟอยกับบุ๊กก่อน แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวคิวต่อๆไปก็จะมีอีก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมีใช่ มีแจน มีพี่บุญด้วย
อ่ะโอเคไปไปเริ่มถ่ายกันดีกว่าเดี๋ยวพี่วันนี้จะอยู่ติดตามกองตลอดนะคะ
ครับผม ทั้งวันไหมครับ
ก็ประมาณหนึ่งดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวจะไม่ทำ
<laughs> เพราะอะไรเพราะร้อน
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะไม่ทำงานที่ออฟฟิศ
แล้วนี่ขอฟ้องนิดนึง
ทำไมคะ
คือเราอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าเราต้องปิดแอร์เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะดัง แต่ว่านี่คือเหมือนอยู่ฝรั่งเศสไหม
ไม่ได้ก็ก็เราเป็นคนเด็กบ้านรวยหรือเปล่าหนูเป็น
อ่าชินชินกับชินชินกับชุดอย่างนี้เหรอแต่อากาศไม่ชินเลยนะตอนเนี้ย
ใช่เป็น บ้านใหญ่โตมากเลยนี่คือบ้านของใครคะเนี่ย
อันนี้เป็นบ้านของบทเพลงครับ
อ๋ออ่ะไป
เดี๋ยวพาทัวร์ครับ เดี๋ยวไปถ่ายเข้าซีนก่อน
ได้ ได้จ้า
ครับ
ทำไมมานั่งกับพื้นอย่างนี้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นพระเอกติดดินครับผม อยู่ง่ายกินง่าย <laughs> ง่ายๆเลย ตรงเนี้ยลมมันโฟครับ มันลมมันพัดตลอด แต่ว่าในห้องมันร้อนนิดนึง ใช่ คือผมอะร้อนอะเหงื่อไม่ออก แต่ถ้าอับอะไม่มีลมเหงื่อออกเลย
ยินดีด้วยนะคะกับซีรีส์เรื่องใหม่ที่เปิดกล้องแล้วนะคะตอนนี้คิวที่สามแล้ว
คิวที่สามแล้วครับผม สนุกมาก ชอบมาก ประทับใจ
เรื่องนี้น้องฟอร์ดเล่นเป็นตัวละครชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าด็อกเตอร์แทนคุณนะครับผม
อ๋อเป็นด็อกเตอร์เลยเหรอคะมียศนะคะเนี่ย
เป็นด็อกเตอร์ครับมียศครับ มียศ นี่ไปเรียนกับแจนเฮที่อังกฤษนะครับผม
โอ้ เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
<laughs> อันนี้คือแบบในเรื่องคือกลับมาจากอังกฤษเลยใช่ไหมคะ
กลับมาจากอังกฤษครับผม
อ่าเรื่องราวเป็นยังไงคะกลับมาจากอังกฤษปุ๊บ
ในในเรื่องอะไม่ได้เล่านะครับ เขาเล่าแค่ว่าเราเนี่ยเป็นนักอาชญาวิทยา
อ่า
แต่อันนี้คือผม spoil แล้วครับผมว่าผมอะเรียนเมืองนอก
อ่า
ให้มันสมกับที่ผมมีด็อกเตอร์อยู่ข้างหน้า
แล้วก็กลับมาปุ๊บ
กลับมาปุ๊บเจอบทเพลงนะครับผม ซึ่งก็คือบอบอนั่นเองนะครับผม
อ่าฮะ
ซึ่งอยู่นี่แหละครับผม
เจอเจอเขาปุ๊บแล้วยังไงต่อ
เขาเขาเมาอะไรผมป่ะครับ
ยังเกริ่นอยู่
โอเค รอดตัวไปนะครับ
เล่าเนื้อเรื่องเล่าเนื้อเรื่องเล่าเนื้อเรื่อง
อยากอยู่ในเฟรมด้วยได้ไหม
ได้สิไปนั่งใกล้ๆกันสิ
ในเฟรม อยากออกทีวีอ่ะ ได้ไหม
ไปนั่งใกล้ๆกันสิ
อ๋อ
เออ เนื้อเรื่องเรื่องย่อคือเราก็อยู่คนละสายงานใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ด้วย something like that บางอย่าง
เออ
ทำให้ดรแทนคุณเนี่ยต้องมาช่วยไขคดีที่มีบทเพลงเป็นนักข่าวมันดันโบ๊ะบ้ากันพอดี
โอเค ด็อกเตอร์กับนักข่าวนี่เอ่ง
ใช
ตกหลุมรักกันซะก่อน
ใช่
เริ่มต้นก็ตกหลุมรักกันเลยเหรอคะตั้งแต่
ผ่านไดอารี่ครับ
อ่าผ่านไดอารี่แล้ว
อ่าไดอารี่
character เรื่องนี้ค่ะสองคนทำการบ้านหนักขนาดไหนคะกับเรื่องนี้กับการที่ต้องมาดราม่าจากเรื่องที่เราเป็นสายรหัสเทวดาตลกโบ๊ะบะอะ
โอ้โห
เออเราก็ตกลงกันไปว่าเออบุ๊กพวกเราเนี่ยจะเล่นซีรีส์แค่ปีละเรื่องปีหนึ่งจะเป็นมนอีกปีหนึ่งจะเป็นฮา
อืม อ่า
ปีที่แล้วมันฮาไปแล้วปีนี้เราต้องมามนแล้วเดี๋ยวปีหน้ากลับไปฮาใหม่
หมน ห้าใหม่เหรอ
แล้วก็ฮายาวแล้วเบื่อมนแล้ว
เออ
ยังไม่ขายเลยเพิ่งขายไปสามคิวเองตอนนี้อยู่กันสองคนไปก่อนนะ
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีมาสี่ละ
ใช่แต่ว่าคิวนี้ผมไม่หนักมากผมจะมาแบบสี่ห้าซีนแต่ว่าบุ๊กอะเลี้ยงตับเลยเพราะว่านี่เป็นโลบ้านบุ๊ก
ใช่ วันนี้บุ๊กทิ้งดิ่งครับ
อ่าฮะ
ใช่
วันนี้บุ๊กแบบว่า
ดิ่งยาว
อุตส่าห์เตรียมเก้าอี้มาไม่ได้นั่งเลยสักแอะเดียว
คือผม
แต่เรื่อง
นั่งแต่พื้นเนี่ย
อะเห็น ผมเห็นซีนแล้วผมคิดในใจบุ๊กแม่งเอาเก้าอี้มาแน่
อืม
สรุปเก้าอี้มันผมก็ไม่ได้ใช้ผมนอนโซฟาแทนแม่งกว้างกว่าเยอะเลย
กลางเก้าอี้หรือมัน
แต่เรื่องนี้ character โตกว่าชีวิตจริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โตกว่าโตกว่าใช่แต่อายุพอๆชีวิตจริงเรา
แต่ อืมก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับแล้วเป็นนักข่าวด้วยผมเป็นนัก
เตอร์หนุ่มเลย
ใช่นักข่าว
ข่าว
พอก็ต้องสุขุมขึ้นเลยสิตามตรงเลยสิ
ใช่สุขุมแต่ว่าก็ยังติดแกรมติด ติดมั่นใจในตัวเองอยู่
ไหนไหนติดติดแกรมเป็นไง
นั่งก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเฮีย
ในโชว์นาฬิกาโชว์นาฬิกา
นี่ครับ
นี่ครับติดแกรมนะครับ
อันนี้เป็นโรลิกซ์เดโทโน
ไม่ใช่โรเล็กซ์นะเป็นโรเล็กซ์ไปครับเชิญพี่ฟอนพี่บุ๊กแล้วครับ
อ่ะไปเข้าซีน
โอ้นี่มันรูปหล่อนะครับเนี่ยไม่ใช่รูปภาพนะครับ
ใช่ หล่อที่สุด
โอ้โห
อะไรคะมาถึงก็หาทุเรียนเลยเหรอคะ
ใช่ครับเราต้องเติมน้ำตาลไงพี่เอฟ
โอ้
มีอะไรบ้างครับแม่ค้า
มีข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
แล้วน้องบุ๊กกินข้าวหรือยังจะกินข้าวเหนียวทุเรียนก่อนเนี่ย
ยังครับ เราจัดทุเรียนก่อนเลย
เลยเหรอ
ใช่
วันนี้แฟนๆขน food support มาให้เยอะมากรู้สึกยังไง
ใช่ครับหกคันเลย
คือทุเรียนที่พี่เอามาให้เรา
อ่าเดี๋ยวขอยั่วยั่วชาว Live House หน่อยนะครับ อื
อ๋อ
มนี่เป็นแบบว่าเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในด้วย
แล้วจะกินข้าวไหม
ไม่กินแล้วเรากินทุเรียนอย่างเดียว
เลยเหรออันนี้คือพลังงานทั้งวันเหรอคะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามูเอาเอาข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
เออจริงเหรอ มีแฟนๆชาวเวียดนามส่งมาให้ด้วย
อ้าว
หมูฮองเวียดนาม
ขอบคุณภาษาเวียดนามด้วยนะครับ ดำเอิญดำเอิญ
กำเอิญ หน้าอีสมาก
ออกกองเราจะกินอะไรก็ได้ครับเราไม่ต้องคุมอาหาร
โอเคค่ะแล้วคุณฟอร์ดเขาแบบกับเนื้อส่วนนี้เขาทำไงดีครับน้องบุ๊ก
กินเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยว
พอก็กินเหมือนกันเดี๋ยวแย่งกันกินเดี๋ยว
ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปผ่านเอาเนอะโอเคค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยไปวิ่งเอา
โอเคค่ะ แฟนๆส่งมาให้เพียบเลยอะวันนี้แบบดูแลฟอร์ดบุ๊ก และคนทั้งกอง
ดูแลฟอร์ดบุ๊กดูแลทีมงานดูแลทั้งกองเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายๆคนนะครับจะกินให้เต็มอิ่มเลยครับผม
แล้วก็แฟนต่างชาติก็ส่งมาให้
ขอบคุณนะครับ
อาปา enjoy eating ค่ะ
Enjoy eating ครับผมสวัสดีครับ
ทุเรียนไปเมื่อตะกี้ง่วงหรือยังคะ
ครับผม เริ่มออกฤทธิ์ละ
อ๋อเหรอ
เริ่มออกฤทธิ์แล้วครับ
มาถ่ายกับเตียงนุ่มๆอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่โหแล้ว feel ได้มากเลยอะ
เออ
เรากินของหวานไปแล้วทุเรียนมูล
เออข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็มีน้ำแข็งใส อืมแล้วเจอดูสภาพเตียงครับ พร้อมปอกละพร้อมไปเฝ้าพระอินทร์ละ เดี๋ยวเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหลับในซีน
แต่แต่วันนี้ยังถ่ายต่อยาวๆจนถึงกลางคืนเลยใช่ไหมคะมีซีนกลางคืนไหม
ใช่ครับ ถึงสี่ทุ่มครับ
อ่าโอเคโอเค
บอกเลยว่าซีนกลางคืนหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
แต่ว่าพี่เอฟจะอยู่ถึงหรือเปล่าไม่รู้
แค่เริ่มก็หวานแล้วเหรอคะ
หวานครับหวาน
โอเคโอเครอดูเรื่องนี้เลยหวานเนี่ยเท่ากับขนมหวานพูดทักเลยนะ
หวานกว่าด้วย
เอาเลยเหรอคะโอเคน้องบุ๊กยืนยันขนาดนี้ละ อันนี้คือจุดชมวิวเหรอคะน้องฟอสหรือไงคะ
สบายอะ
มันวิวมันโอ้โหมัน
ลมมันเย็นเป็นไงถ้านั่งเหมือนอยู่ใน เอ็ม วี ตลอดเวลา
ได้ค่ะแล้วมาอยู่บ้านเขาเนี่ย
โอ้โหเหมือนบ้าน ครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอฟก็ต้องลาตัวกลับตึกไปก่อนครับผม
เลยดิ
<laughs> ก็ฝากซีรีส์ด้วยครับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้เจ็บที่บรรเลงไม่รู้เจ็บเอ้ยที่บรรเลงไม่รู้เจ็บ <laughs> ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ Melody of Secret นะครับผมเจอกันแน่นอนครับ
เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บกองวันหน้าต่อนะ
โอเคครับเดี๋ยว
ยังมีอีกกี่คิวคะอีกเยอะเลยใช่ไหม
น่าจะเหลืออีกประมาณยี่สิบห้าคิว
เอา
เรื่องนี้น่าใช้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวมาหาเรื่อยๆนะคะ
โอเคครับเจอกันครับเราติดตามฝากด้วยครับ